ทีนี้ในมุมของเกษตรกร
อืม
ที่พื้นที่ปลูกข้าวพื้นที่เกษตรกรรมของเขาถูกน้ำท่วมบ้างนะครับท่านผู้ชมนาข้าวที่พิจิตรนี่ก็ถูกน้ำท่วมมาหลายวันละน้ำเริ่มเน่าแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าวิกฤตกันเลยนะครับ
ค่ะ
หลายหน่วยงานลงพื้นที่ก็ไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ตำบลวังจิกอำเภอโพประทับช้างที่พิจิตรนะครับนาข้าวถูกน้ำท่วมเป็นเวลาเกือบ1สัปดาห์แล้วครับล่าสุดน้ำที่ท่วมนาข้าวเนี่ย เริ่มเน่าแล้วก็คือสีเนี่ยจะเห็นแล้วดำแล้วนะฮะ
อืม อืมชัดเลยนะคะ
กลิ่นนี่มาแล้วโอ้โหด้วยฮะฟองปุดๆแบบนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องระดมเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่
อืม ค่ะ
11 เครื่องครับไปตั้งไว้ในพื้นที่เพื่อเร่งระบายน้ำที่ท่วมขังออกจากแปลงนาอันนี้ก็คือสูบกันตลอด 24 ชั่วโมงนะครับทำให้ระดับน้ำที่ท่วมขังแปลงนาแต่ละแปลงของเกษตรกรที่ตำบลวังจิกเนี่ยค่อยๆลงแล้วนะครับเกษตรกรเห็นแบบนี้เนี่ยก็ใจชื้นตามไปด้วยนอกจากนี้ครับสำนักงานชลประทานจังหวัดพิจิตรก็ได้เร่งระบายน้ำในแม่น้ำยมผ่านคลองชลประทานควบคู่ไปกับการระบายน้ำผ่านอาคารประตูระบายน้ำท่าแหนะครับของตำบลกำแพงดินอำเภอสามงามลงแม่น้ำน่านด้วยครับซึ่งถ้าปริมาณน้ำในแม่น้ำยมลดระดับลงจนต่ำกว่าน้ำที่ท่วมขังในแปลงนาของเกษตรกรนะครับก็จะสามารถเปิดประตูระบายน้ำทำการระบายน้ำที่ท่วมขังโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องสูบน้ำนะครับอันนี้ก็จะช่วยรักษาผลผลิตข้าวของเกษตรกรชาวนาตำบลวังจิกได้เก็บเกี่ยวในช่วงเดือนสิงหาคมสิงหาคมนี้ก็จะสิงหาคมแล้วนะ
ค่ะ พรุ่งนี้แล้วอืม
คือ ใช่พรุ่งนี้ก็เข้าสิงหาคมแล้ว
ค่ะ
ก็เริ่มทยอยเก็บเกี่ยวได้แล้วเพียงแต่ว่าสิ่งที่ชาวนาเขากลัวเนี่ยเขาขอให้น้ำเนี่ยโอเคท่วมละเข้าใจได้แต่ต้นข้าวมันยังอึดพอได้อยู่แต่ถ้าท่วมนานๆแล้วไม่ลงแล้วเน่าแบบนี้เนี่ยข้าวตายนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ นะคะก็ห่วงใยพี่น้องเกษตรกรนะคะเป็นอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของน้ำโดยตรงเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามน้ำท่วมไทยไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนนะคะก็จะเห็นน้ำใจเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะแต่เราจะเห็นได้ทุกสถานการณ์ในแต่ละปีที่เกิดขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ครับ